คุณศุภรัตน์ นาคบุญนำอดีตผู้ประกาศข่าวช่อง7ทำสวน50ไร่ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือสำหรับศุภรัตน์ นาคบุญนำนางสาวศุภรัตน์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวัดระฆังจบประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช.จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรามคำหคณาคคคาโลโลคโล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 มตีวิทยาเขตพิทธิมุขจักรจักรกันดิจบปริญญาตรีวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เกียรตินิยม จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจบปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์หลักสูตร การจัดการภาครัฐและเอกชน จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์สุพัฒน์เริ่มเป็นผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าววิทยุ ข่าวด่วนพล1ทางสถานีวิทยุกองพลที่1รักษาพระองค์บริษัทสหศินิมาจำกัดในสำนักงานทรัพย์ส่วนพระมหากษัตริย์ ต่อมานางสาวศุภรัตน์เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อเป็นผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7และยังเป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุหลายรายการอาทิรายการร่วมด้วยช่วยกันและพิธีกรรายการโทรทัศน์หลายรายการอาทิรายการพบผู้แทนตอนนี้คุณศุภรัตน์ นาคบุญนำในวัย 55 ปีผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรแนวอินทรีย์ชัดเจน โดยใช้เวลาปลูกผักเลี้ยงสัตว์อยู่ในเนื้อที่กว่า 50 ไร่ย่านร่มเกล้า กรุงเทพมหานคร เธอเล่าถึงกิจกรรมต่างๆในไร่ศุภรัตน์ให้ฟังว่าช่วงนี้มาพัฒนาที่ดินอยู่แถบชานเมืองกรุงเทพย่านถนนบึงขวางตรงเขตมีนบุรีถนนนี้เชื่อมระหว่างถนนร่มเกล้ากับถนนสุวินทวงศ์ที่ยังมีบรรยากาศแบบธรรมชาติอยู่สำหรับที่ดิน 50 กว่าไร่นั้นก็มีบ่อปลาและปลูกต้นไม้รอบๆบ่อ มีกล้วยมะละกอมะม่วงมะนาวต้นหม่อนและพืชผักสวนครัวเป็นการทำเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมองว่าทุกๆคนทำได้เพียงแค่ว่าใครจะมีโอกาสทำมากทำน้อยเท่านั้นเองในฐานะเกษตรกรอินทรีย์มือใหม่เธอถ่ายทอดความรู้สึกและประสบการณ์ให้ฟังว่างานเกษตรสามารถสร้างความสุขได้จริงๆเพียงแต่ว่าถ้ามีอาชีพนี้อาชีพเดียวจะเหนื่อยหน่อยเพราะกว่าจะได้เงินมาและอย่าหวังแต่จะขายผลผลิตอย่างเดียวเพราะเกษตรกรไม่ได้เป็นคนกำหนดราคาเองยกเว้นแต่ว่าจะทำอะไรที่มันต่างจากคนอื่นแล้วกำหนดราคาได้เองเช่นเดียวกับการแปรรูปก็ต้องคิดอะไรที่แตกต่างที่สำคัญต้องหาตลาดที่เหมาะสม ดูว่าตลาดไหนที่ได้รกไม่ไร้แต่ถ้าทำเกษตรแล้วมีอาชีพอื่นด้วยตรงนี้เป็นงานอดิเรกเป็นงานเสริมอย่างน้อยก็ปลูกผักไว้กินเองเพื่อความปลอดภัยดูความเจริญเติบโตปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผลไว้กินเองมีทั้งกล้วยมะม่วงมะนาวพืชผักสวนครัวปลูกไว้อย่างน้อยก็มีอาหารไว้บริโภคมีซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้าน